อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาเจอน้องโออีกพี่ เดี๋ยวนี้น้องโอจะพามาดูดราก้อนโรมิโอ สองจุดแปด เทอร์โบดีเซลนะพี่ปั๊มสายครับพี่ตัวนี้ สีสันโอเคเลยแหละ สภาพเดิมๆเลย นี่ติ๊กกงติ๊กเกอร์ท้ายอยู่ครบหมดพี่ ป้ายทะเบียนสี่สาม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  ระบงระบาหลังมีครับพี่ เลยครับพี่ อ่า ดูสีสันสวยงามนะนี่พร้อมใช้งานพร้อมจ่ายตลาด พร้อมเข้าไร่เข้าสวนนี่ครับผมติ๊กเกอร์เดิม นี่ นี่ติดมาตั้งยี่สิบปีที่แล้วนะครับพี่ยังอยู่ครับผม สวยงาม มีแต่ นี่แหละด้านหน้าหน่อยนึง ที่จะถลอกหน่อยนึงนะ กับฝากระโปรง ถ้าอยากให้เก็บก็เก็บให้ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับพี่ อ่า แต่อยากให้เห็นก่อนว่าเราเอาเอามาสภาพนี้ก่อน อ่า โอเคเดี๋ยวพาไปดูภายในครับ นี่ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ นี่มาดูเบาะเลย เบาะสวยๆผ้าหุ้มให้ใหม่แล้ว คอนโซลคอนโซลเลี่ยมพี่รถคันนี้นี่ ออกจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นครับผม วิทยุ นะดูความเดิมของรถคันนี้ก่อน สวยนะมีเสน่ห์พี่ เดิมๆไม่เคลียร์สี ฝาท้ายเป็นปีเนียม แต่ว่าแม็กไลเนอร์ผมมีให้นะ อ่า นี่ดู รอยขีด ดูดิว่าเดิมไหมเดี๋ยวเปิดออกมาจ้าเอ๋เลย นี่ ดูได้เลยว่าเดิมหรือไม่เดิม ถ้ามีขีดนี่ผมรู้เลยเดิมแน่นอน ดูจะล่องขีดได้เลยนี่ ไม่เคยเก็บสีครับผม อ่า ชัดเจนนะพี่นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เร่งหน่อยดิครับ ดูควันดิ อ่ะเดี๋ยวมาฟังราคากับอีซูซุดราก้อนโรมิโอคันนี้นะพี่นะ ผมเปิดอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ราคานี่รวมส่งทั่วประเทศไทย ช่วงล่างผมอัดให้ใหม่ เพลาซ้ายเพลาขวาด้านหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะพี่นะ อาแอร์เออเย็นขับขับดีเลยแหละ เหยียบร้อยสามร้อยสี่สบายพี่ เอาไปขนเงินขนทองกันได้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกสองสองห้าห้านะครับผม ขอบคุณครับ